คือต้องฟังเรื่องนี้ค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางอธิบดีกรมการแพทย์ คุณหมอสมศักดิ์อัครศิลป์เนี่ยออกมาคาดเดาถึงสถานการณ์ เพราะว่าตอนนี้โอมิครอนเนี่ยมีผู้เสียชีวิตแล้วนะคะ ที่อังกฤษ แล้วนายกของอังกฤษก็ออกมาบอกแล้วนะว่า คุณจะมาบอกว่าโอมิครอนเนี่ยมันไม่หนักไม่ได้แล้วนะ เพราะมีคนตายแล้ว
ใช่ครับ
ส่วนในบ้านเราสาธารณสุขก็มีการออกมาแถลง ว่ามีผู้ติดเชื้อในไทยเนี่ยยืนยันแล้ว 8 คนกับสายพันธุ์โอมิครอน ส่วนอีก3เนี่ยกำลังเอาไปตรวจเชื้ออยู่รอยืนยันผลอยู่นะคะ
ครับ
ทีนี้คุณหมอก็เลยคาดเดาสถานการณ์ที่มันอาจจะเกิดขึ้นในไทยเกี่ยวกับโอมิครอน ว่าช่วงหลังปีใหม่ไปแล้วเนี่ยอาจจะเป็นกลางเดือนมกราน่าจะพบผู้ป่วยเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ซึ่งคุณหมอก็ให้เหตุผลนะคะ เพราะว่าคุณหมอบอกว่าต้องยอมรับว่าโอมิครอนเนี่ยติดง่ายมันแพร่เร็วกว่าเดลต้าแล้วผลเนี่ย ผลการรายงานเนี่ยโอมิครอนอาจจะหลบภูมิคุ้มกันวัคซีน แต่เรื่องของการฉีดวัคซีนอันนี้ก็ยังสำคัญยังจำเป็นอยู่นะคะ อย่างบ้านเราเห็นบอกว่าเป้าหมายจะครบ100 ล้านโดสเนี่ยตามคาดก็คือน่าจะภายใน 20 ธันวาคมก็คือวันจันทร์หน้านี้แล้วนะคะทีนี้คุณหมอบอกด้วยว่าสิ่งที่จะป้องกันโอมิครอนแบบได้ผลเนี่ยคือมาตรการเว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยล้างมืออันนี้ป้องกันได้แบบแน่ๆนะคะซึ่งคุณหมอย้ำด้วยว่าจำนวนพูดถึงเรื่องความรุนแรงของโอมิครอนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับจำนวนการติดเชื้อ สมมุติถ้าเกิดว่าคนติดเชื้อมากเนี่ยก็มีโอกาสที่จะพบผู้ป่วยที่มีความรุนแรง สมมตินะถ้ามีคนติดโอมิครอน 1,000 คน โอกาสเนี่ย 5% ของ 1,000 คนก็คือ 50 คนเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความรุนแรง แต่ว่าเท่าที่ติดตามสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยยังไม่พบผู้ป่วยที่อาการหนักจากการติดโอมิครอนในห้อง ICU
ครับแล้วก็ถ้าพูดถึงบ้านเราในประเทศไทยเนี่ยนะฮะเราเรียกแบบนี้คุณว่ายังไม่พบมีการระบาดในประเทศ
ใช่ค่ะ
หลายคนถามว่าเอ้าจะไม่มีการระบาดในประเทศได้ไงเนี่ย 7-8 คนเนี่ยที่ติดอยู่เนี่ยครับคือทางสาธารณสุขเขารายงานออกมาแบบนี้ว่ากลุ่มคนที่ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนที่อยู่ในบ้านเราคือกลุ่มผู้เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรเป็นการพบเชื้อจากผู้เดินทางมาจากต่างประเทศทั้งสเปนไนจีเรียเบลารุสอังกฤษและ UAE
ค่ะ
ดังนั้นก็จะเป็นแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดินทางมันเหมือน
อืม
import เข้ามานะฮะแต่ถ้าถามว่าในบ้านเราถือว่าเป็นการแพร่ระบาดหรือยังในประเทศหรือยังยังไม่ใช่นะครับทีนี้ต้องรอผลนะการตรวจหาเชื้อยืนยันอีก3คน
ใช่ อืม ใช่ค่ะ
นะที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กำลังทำอยู่นะครับทีนี้มอง